<laughs> น่ารักกุ้งกิ้ง มาเปิดคลิปเลยไหมให้กิ๊บเปิด
มอชิมอชิสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ อยู่กิ๊บปุริและ
รินเดเระจัง รินเดเระจัง <laughs> อู้
ใน Minecraft โปรเจกต์ Dinosaur Duel นั่นเองนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่กิ๊บปุริคิดค้นขึ้นมา แล้วก็ใช้แขกรับเชิญกับกิ๊บนั้นมาดวลไดโนเสาร์กัน เกมนี้แบ่งออกเป็นการนับแต้มห้า ห้า ห้าแต้มมาลินจัง ก็คือขั้นแรกก็คืออ่าให้ให้เราตามหาฟอสซิลเนี่ยในในหมู่บ้านข้างหน้าเนี้ยค่ะ ใครได้มากที่สุด คนนั้นก็จะได้หนึ่งแต้ม คือเวลาขุดฟอสซิลมันจะสุ่มออกมานะ เป็นหินเป็นอะไรเงี้ย
อ
อันื
ม
นั่นแหละแต่ว่าเราก็นับก่อนว่าของที่เราขุดมาได้จากฟอสซิลอะรวมทั้งหมดเลยนะ คืออะไรบ้างอะไรเงี้ยรวมคือรวมแต้มอะทั้งหินทั้งอะไรก็นับหมดเลย
อ๋อ
มี ember เลย ember ก็คืออำพันนะมันจะมีตัวอ่อนของไดโนเสาร์ ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์อยู่ในนั้นอะก็คือมีโอกาสสกัดได้ไดโนเสาร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ส่วนไอ้ฟอสซิลมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ได้ด้วยเหมือนกัน อ่าต้องเก็บ
อือฮึ
ember กับฟอสซิล
เขามีแค่อะไรเนี่ย
อีกหนึ่งอัน
หนึ่งอันเหรอ ให้อันเดียวเองเหรอ
ใช่แล้ว เอาอันเดียวก็พอแล้วพี่เอเพชรเนี่ย เราจะให้ลินจังไปก่อนสามสิบวิ โอเค พร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวนะฝนตกแล้วเขาต้องมีร่มปะเนี่ย
ไม่ต้องไม่เป็นหวัดหรอก
<laughs> ไม่ต้องกางร่มเหรอ
ไม่ต้องจ้ะใช้หัวใจเรากลางไปก็ได้แล้ว
โอเค
อุ้ยตาย
อุ้ยได้เขิน
<laughs> โอเค พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสามวิ่งไปเลยตรงไปเลยลิจังสามสิบวิสามสิบวิ
ตรงไปเลยใช่ไหม โอเค
ไปเลย
แล้วก็เจอแล้วก็ขุดเลยใช่ไหม
ไปเขียว
แล้วก็
รีเดเรมุ่งหน้าตรงไปแล้วก็
ทำไมเจอของไม่ดีเลยเนี่ย
ดวง ฝนตกนะคะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะ เราจะไม่มีทำการปิดฝนปิดฝนอะไรทั้งนั้น เพราะจำคำไม่ได้ <laughs>
หุยแต่บ้านเยอะมากเลยแล้วมันจะอยู่ในบ้านด้วยไหม
โอ้
อยู่ด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ใช่ แต่สามสิบวิแล้วนะหก
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ของ <laughs> ได้แค่ชิ้นเดียวเอง
สี่ไปแล้ว
มาแล้วเหรอ
แล
ตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องหาก่อน
้ ว
โอเค เจอแล้วเจอแล้ว
ในน้องในน้ำก็มีนะ
ทำไมเขาเจอแค่แบบของที่แบบไร้ค่ามาก
ถ้า ไม่เป็นไรขุดๆไปเดี๋ยวก็เจอ ในบ้องในบ้านในโบสถ์อะไรเงี้ยโบสถ์เยอะ ตามต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยเยอะ
อ๋อ
อ่า
ต้องแบบ
ต้องมีมั่งแหละลินดาโอ้โหฝนตกแล้วมันมองยากยากนะเป็นอุปสรรค
นั่นสิแต่เขาเจอแค่บล็อกที่ขุดน่ะ ก็คือ <laughs> ทำไมโหดร้ายจังเลย
ใช่ใช่มันจะมีแค่ที่ขุดเท่านั้นแหละ เราต้องขุดหา เหมือนเราเป็นเอิญนักล่าไดโนเสาร์ล่าฟอสซิลนักโบราณคดี
อ๋อ เอ้ย แต่เขาเจอฟอสซิลในกล่องนี้คือเก็บได้ใช่ไหมขนมปังแอปเปิลเจอด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ได้ได้อย่าไปสนใจว่าขุดแต่คอสฟอสซิลเฮ้อะ
<laughs>
อย่าไปสนทำไม
โอเค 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 นี่ทำหลอกล่อไว้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้
หรือเขางงเนี่ย เฮ้ย นั่นมีใคร
ใช่ลินจังลงงงเองแหละเราไม่ได้หลอกใครเลยเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้ว
ไม่ได้หลอกจริงเหรอ เอ้ย อีพวกนี้คือใครเนี่ย
แล้ว มันคือประชากรชาวเมืองที่น่ารักมุ้งมิ้ง
ถ้าน้องเมดอะน่ารัก
ก็ต่อให้รินเดเละ
แต่เจอคนที่ไม่น่ารักด้วย
ใช่ใช่น้องเมย์น่ารัก
เขาคิดว่ากิฟน่าจะเจอของดีๆนะ <laughs> เขาจะไปตาม <laughs> จะเดินไปแถวนั้นไง
เดี๋ยว
อุ้ยแมปใหญ่นะเนี่ย
ใช่ ไม่ใหญ่มากหรอก
ในบ้านมีเปล่าอ่ะ
<laughs> ในบ้านมีมีหาเร็วๆสิเราได้เยอะแล้วนะ
เราไม่เห็นได้อะไรเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> จริง กิฟกิฟอย่าเพิ่ง เขาหาไม่เจอ เฮ้ย เจอกระดูกหมาเพื่อ
อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยแล้วลินจางขุดแล้วก็เก็บด้วยนะลงไปในรูเก็บด้วย
เก็บเก็บเก็บ ก็เขากระโดดลงไปเก็บเลย
ทำไมมีบางอันมีร่องรอยคนขุดแล้วไม่เก็บเนี่ย
จริงปะเนี่ย เฮ้ย
ไว้ไหมเนี่ยรินเดเรน้อยหาเจอกี่อันแล้วเนี่ย
โอ้ย เขาเจอไข่อ่ะ เจ็ดอ่ะ
โอเคดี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 ไข่เดี๋ยวไข่ไก่จะเอาไปทำอะไรกิ้วที่อยู่กิ้วเนี่ยรู้เนี่ยไข่ขุดแล้วมันไม่เก็บ
ไข่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> หรือว่ามันไม่ได้ตกข้างใต้อ่ะ มันตกมาว่าข้างนอกเหรอ
เนี่ยเนี่ย โอเคเก็บไป
ไม่แต่เขา เออนี่ไงเจอกิฟต์แล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
น้องๆจะงงนะคะว่าพี่ลินเขาชื่อมาโจชูก้ากิพี่ลินเขาไม่เขาไม่ได้ซื้อไปไอ้ดิแท้
ไม่ได้ซื้อไม้ครับ
โอ้โห
หาหาต่อหาต่อ
เนี่ยโหลินจังเอ้ยจะได้เป็น
เขาบักหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เขาก็ไอ้นี่ทุกหลุมนะ เขางงมาก มีความงง
ไหวไหมเนี่ยรูนี้ต่อให้สักหนึ่งนาทีดีกว่า
นั่นสิสามสิบวิน้อยเกินไป
จะได้เป็นการต่อให้หนึ่งนาที
ได้ต่อให้ชั่วโมงนึงได้ไหม
เลิกให้ทีเดียว
ทำไมเขาเจอกระดูกเยอะจังอะกระดูกใช้อะไรอะ
กระดูกเก็บไว้ก่อน เอานับเอานับแต้ม
อ๋อ ไม่เยอะหรอกเขาเจอแค่สองสามชิ้นเขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
เยอะ ลินจัง มันหาไม่ยากนะพี่รินค่ะ
จริงเหรอ
พี่รินค่ะ น้องน้องๆไปดูจอพี่รินด้วยนะว่าพี่รินก็เกิดอะไรขึ้น
<laughs> มาดูให้พี่ลินหน่อย
แม่ลินจังมานี่ดิมานี่
ไหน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 อยู่ทางไหน
หันหลังหันหลัง
โอเค กิฟก็อยากเก็บของเขาจีถ้าเขาลืมเก็บ
เนี่ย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 หันได้หันดูด้วยด้วยด้วย
อันนี้เหรอ
เออ
ไม่เห็นเจออะไรเลยนี่ อันเนี้ยเจอ
ก็เนี่ยเขาไม่เก็บ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ในบ้านนี่ก็มีนะลินจังไม่ลองเข้าไปดูเหรอใช่เยอะมากเลย
อืม เฮ้ยเจอบนหลังคาด้วยเหรอ
โกด ใช่ใช่เงยหน้ามองด้วย
อืมแต่ว่าเหมือนขุดแล้วไม่เห็นอะไรออกมาเลย
ตังนี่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 
พาเขาไปโบสถ์หน่อยกิฟอยู่ไหน
บ่อน้ำ
เหมือนกันอยู่ที่บ่อน้ำโบสถ์อยู่ไหน
เนี่ย เนี่ยอยู่นี่บ่อย
<laughs> ต่อให้มากเลยอะพาไปโบสถ์ด้วยอะ <laughs> ทางไหนอะ
เข้าไปเข้าไปเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเจอแบบของมีค่ามากเลยอะ
ข้างบนโบสถ์ก็มีนะข้างบนโบสถ์ชั้นบนอะไรเงี้ย
เมื่อกี้เข้ามาแล้วแล้วเจอเจอ เอ็น พี ซี แต่ลิงกลัวก็เลยวิ่งหนีอะ
เอา มันจะมีเหลืองๆอ่ะลิจักไม่เก็บอ่ะเราเก็บอ่ะเอาเอา
จริงเหรอลินไม่ได้เก็บเหรอ
เก็บเลยขุดเลือดลดไป อะไรของคนคนนี้เนี่ยขุดสิขุดขุดเอาขุดแล้วปล่อยให้มันตกไปข้างล่างไม่เก็บ
อันนี้คือไม่ <laughs> มันตกไปเองอะ
ขุด
มีตรงไหนบ้างเนี่ยก็มีเท่านี้นะในจอที่ลินเห็นนะยังมีอีกเหรอ
ไป
<laughs> อย่าผลักเขาอย่าเดี๋ยวเขาตกต้นไม้ตาย อืม
ทำไมไม่ลงมาเก็บแล้วแล้วเจ้า
นี่ นี่ไงนี่ไงกำลังหาอยู่ทำไมได้แค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันอยู่แถวไหนมันอยู่แถวไหน
ลินจังเอ้ย
<laughs>
ก็ไม่ ไอ้เนี่ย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 ดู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 
โอ้ยกิฟตาดีอ่ะ
เห็นปะเห็นปะ
ไหนอ่ะ
ขุดสิขุด
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย
ต่างจากของต่างจากไอ้นี่เลย <laughs> สีเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้เนี่ยลิ้นจังไม่เก็บเนี่ยอันเนี้ย
โอ ย โอเคให้เขาให้เขา
แล้วก็อันนี้ด้วย
จริงเหรอมีการให้ด้วยขอบคุณนะต้องเข้าใจนะคะว่าพี่ลินเพิ่งแบบหัดเล่น Minecraft นะคะเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวแบบมีประมาณว่าพี่ลินคะทำไมไม่เก็บอย่าว่าพี่ลินนะให้กิฟว่าคนเดียว
เขาอยากจะบอกว่าขอแขกรับเชิญคนอื่นเขาให้แปดนาทีแต่เขาให้สิบนาทีแล้วกัน
<laughs>
งงมาก
จะพอไหมเนี่ย เขา เหมือนแบบเหมือนบางอันที่เขาตีหินใช่ไหมหินมันออกมาเหมือนแบบมันมีแค่ฟอสซิลแค่หินมันออกมาไม่เห็นมีของเลยอ่ะ
ไอหินออกมาก็เก็บหินด้วยนะ
อ๋อหินมีค่าใช่ไหม
มีค่าเป็นคะแนนเหมือนกันครับผม
ไม่เคยสังเกตเลยว่ามันจะมีอยู่ด้วยอ่ะ
เออ มีน้ำมาอยู่ในน้ำ
โหกิฟซ่อนไว้ในน้ำเหรอแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยน้องเมดออกไป
เห็นปะเห็นปะ
เขาเห็นสีเหมือนกันอะหรือว่าไม่ หรือว่ามันจะไม่เห็นวะอ่ะเห็นเห็นเห็น โอ
ขุดยังขุดยัง้
ขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว
เก็บยัง
จมน้ำตายไหมเนี่ย <laughs> ขุดแล้วจมน้ำเฉยเลย
เขาอยากจะบอกว่า
เฮ้ย หมดเวลาแล้วอ่ะอะไรอ่ะ
เวลาแล้ว
เขาเจอของน้อยมากเลย
เก็บในกล่องนี่อยากรู้ได้อะไรบ้าง
เก็บในกล่องเหรอ
เอาแถมไปอีกอันหนึ่งอะ อาลินจ้างอันนี้นี่หินที่ลินจังทำตกไว้แต่ละตามทางไม่ยอมเก็บ
ไหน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 
เอาตัวไปแล้ว
<laughs> โอเค ลินเจอน้อยมาก ลินเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่องการหาของเลย
เออ
คบเพลิงเอามาเพื่อ <laughs> โอเค
ยอดค่ะ
ไหนดูของกิฟดิ โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมเจอฟอสซิลเยอะจังอะขโมยได้ไหม ขโมยขโมย
อุ้ยเดี๋ยว แล้วนี่ขโมยอะไรไปในเคียวมันก็หิน
<laughs> ขโมยหินหยาบล้อเล่นนะ
นะ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบพอดีเป๊ะ ของเขาห้าสิบห้าสิบคะแนนเนี่ยนะของ
โหย ไปดูของเขาสิ
และไอ้นี่คืออะไรวะเนี่ยฟอสซิลโอฮะ
เขาเจอไข่ไก่สิบหกฟองไม่รู้เอามาเพื่อ
อันนี้ของลินจังเนี่ย
ยอมแพ้ค่ะ ยอมแพ้กับพระแม่
สอง สิบ สิบสองเอ้ยยี่สิบ สามสิบห้าสามสิบห้าเขาสี่สิบเขาชนะห้าแต้ม
โอ้ยห้าแต้มเองอะ เสียจุยอย่าตีเขา
ตีตูด สงสัยเราจะได้ผู้แพ้เป็นลางเนี่ยลินจังลินจังดูดูดูในในกล่อง
ในกล่องของใครของเขาเหรอ
ของลินของลินใช่เก็บอันนี้กับอันนี้มา อันเนี้ยกับอันเนี้ย
โอเค เก็บมา ทำไมเขามีแค่สี่กับห้ามีเก้าเอง ของกี้มีตั้งเยอะอะ
นั่นนะสิ ที่รู้ที่สองหูฝนเมื่อไหร่จะหยุดตกเนี่ย
ฝนไม่หยุดเลย
คำสั่งฝนหยุดก็จำไม่ได้
ไม่เป็นไร
โอ โอเคปาลินจังเราจะพาไปโซนที่สอง
ตามกิบปุริไปนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้ได้ได้ทั้งหมดกี่อันอะที่เขาให้หยิบอะ ember กับฟอสซิลอะ
Ember แค่สี่ฟอสซิลห้าเอง
เห็นเขาได้สองแต้มแล้วอุ้ยท้องฟ้าปลอดโปร่งโอ้โหเป็นเชิงชัย
เฮ้ยฝนหยุด
เขาได้สองแต้มแล้วนะเพราะเขาหา ember ได้หกฟอสซิลสิบสามเนี่ย
โห โคตรเยอะเลย ฟอสซิลของเขาหรือเปล่า
เข้ามาตรงนี้ ฟอสซิลของเขา
กิฟหยิบของเขาอะกิฟบอกอ่ะ
ลงได้แล้ว
โอเค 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 โอเค
เห็นตรงนี้เป็นสีขาวกับสีดำปะ
เห็น
โอเคของลินจัง
เห็นแดง อ๋อ ขาวกับดำ โอเค มีน้องเมดยืนอยู่ด้วย
โอเค ของลินจังเป็นลูกวิวของน้องไวท์หรือน้องชิโร่นะคะส่วนของกีเป็นน้องแบ็คหรือน้องคุโรนั่นเอง
อู้ขาวกับดำ
วิ่งเลยวิ่งเข้าไปเลย
เจอเครื่องไอเนี่ยที่เซเว่นอะ
เนี่ย ไอ้สิเฮ้ย
ไอ <laughs> เครื่องกดน้ำ
เออเนี่ยที่เขาเหยียบอยู่
ฮะ
ที่เขาเหยียบ
โอเคที่กิฟเหยียบ
เนี่ยเออและใส่ไอ้ ember กับฟอสซิลเข้าไปเลยลินจัง แล้วก็ดูว่ามัน
มันจะมีให้เลือกสี่ช่องอะ
มันจะมี ให้ใส่ใส่ไปเลยโยนเข้าไปเลยซ้ายช่องซ้ายช่องซ้าย
ช่องซ้ายใช่ไหม โยนไปทั้ง
ใช่
โอเค โยนไปหมด
ใช่แล้วก็รอมันกำลังสกัด ดี เอ็นเอ
อ๋อ
ไดโนเสาร์
ก็คืออันนี้ก็คือเขาโยนแค่ ember เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเขาโยนฟอสซิลเข้าไปด้วยไหม
ใช่โยนให้ด้วยเลยครับผม
โอเค โยนทั้งหมดเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มารอสกัด <laughs> ซุปไก่สกัดปะเนี่ย
อากาศ นั่นไงว่าแล้วเอาออก
<laughs>
เอา
อุ้ยเขาได้อะไรมาเนี่ย ไดโนเสาร์เหรอ
เก็บออกมาให้หมดเลย เก็บมาให้หมดเลย มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีนินจามีห้าตัว
โคตรโหด กิ๊บมีกี่ตัว
ห้าแต้มของเขามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขโมย โห
ถ้ารวมเรียนในแปลว่าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ตัวลินจังจ๋า
พระเจ้า เขาขอยอมแพ้ได้ไหมอะ
ยังจะรีบเหรอจะโดนทำโทษด้วยเหรอจ๊ะอ๋อ
เฮ้ย มีการโดนทำโทษด้วยเหรอ
ไปเลย <laughs> ใจเย็นๆทำไมต้องตบด้วย pickaxe อ่ะ
อืออ่ะ ไงต่อ
เนี่ยลินจังเอา ดี เอ็น เอ ของลินจังอ่ะไปใส่ในตู้ขาวๆอ่ะไอ้ตู้ใสๆที่ใส่น้ำอ่ะโอ้โห
โอเค ใส่ใต้ช่องนี้ เดี๋ยวต้องไปเก็บมาก่อน ที่ใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้
สามเผาเหรอ
เสียใจหนักมาก โอเคนะคะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ต่อไปเราก็เอามาใส่
แมมมอส
คือ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็น มัน มัน มันฟักออกมาแล้วอะ นี่มันจิ้งเหลนหรือว่าอะไรเนี่ย
จริงเลย
ตุ๊กแกหรือจิ้งเหลนหรือจิ้งจก ทำไมหน้าหนูเหมือนกันทุกตัวเลยอะลูก
ลินจังมีสายพันธุ์สู้อยู่นะเห็นมีแรปเตอร์อยู่อ่ะ
จริงเปล่า <laughs> เฮ้ย มันหายไปตัวนึงอะ
ยังไม่มีคดี
กิฟจู่ๆมันก็หายไป เฮ้ย
มันเป็น
หายไปแล้วหายไปไหนอะ
แล้ว หายหายแล้ว
มันหายไปไหน เราก็เก็บเข้ามาใช่ไหม
ใช่แล้วก็วางไว้ที่พื้น
หวายยายยายเดี๋ยวค่อยวาง
เอาที่มีไฟนะที่มีไฟอ่ะเพราะมันจะอุ่น
อ๋อ
วาง
วางให้มันฟักใช่ไหมล่ะ
ไว้ แล้วก็ยืนจ้องมันให้ความรักความอบอุ่น
<laughs>
ความรักความเมตตา อะไรเงี้ย
วางที่พื้น เฮ้ย เอ้ย
คืออะไร
ไม่ เหมือนก้อนอะไรสักอย่างเลยอะเราจะชาบูชาบู เฮ้ย ทำไมไข่มันขยับได้
มันไกลไงมันแบบโอ้ย ไม่มีความรักของแม่ให้เราเลยแม่เราติงตองอ่ะ
<laughs> กิฟแล้วทำไมอีกอันนึงวางไม่ได้
แม่เราไม่มีเล็ก
อีกอันนึงเสียเหรอ
มันเป็นสียังไงอ่ะมันเป็นไข่ยังไงอ่ะ
มันเหมือนคล้ายๆเป็นหลอด
อ๋อให้ฉี่ใส่วัวให้วัวเป็นแม่อุ้มบุญครับผม
โอ้โห ลิงก็ว่าลิงจะฆ่าวัวไปแกงอยู่เมื่อกี้ แต่ก็ <laughs> ลิงว่ามันมีทำไมเนี่ยมันร้องมอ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 เนี่ย
มันเป็นแม่อุ้มบุญ
แกจงมาเป็นแม่อุ้มบุญซะแม่วัว ดูมันมองหน้าสิ อ่า
บอกอะไร
<laughs> ฉีดใส่เครือกดใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
มานี่ มานี่ หันตูดมา เฮ้ย ฟักแล้ว หวัดด
แล้วมีทีเล็กด้วียอ่ะ
มันหนีแล้วอะเก๊มันหนีไปนอกบ้าน
เอ้าไม่ไม่ปิดประตู
ลินลืมปิดประตู ตัว ทำไงดี เราจะต้อนมันยังไงดีอะ
เชือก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 
มันจะมาหาพักพวกมันน่ะ มันไป อย่าเพิ่งหนี
เอ้ย
มันหนี
เชือกอยู่ในกล่องในบ้านพี่จังอะเชือกอยู่ในกล่องในบ้าน
โอเค อีกตัวหนึ่งมานี่มานี่แรปเตอร์หรือตัวอะไรเนี่ยทำไมลูกแบบเกิดมาหน้าตาอย่างเงี้ยลูกฮะ
เออ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ก็เปิดประตูไป มีแมมมอสแล้วมันจะไม่ตีกันเองเหรอเนี่ย
เอา ตัวอะไรสวนออกไปด้วยลินจัง
โอ้โอ้ลูกทั้งห้าตัว
เออ
<laughs> มีแค่นี้เองเหรอ
อ๋อทำไมมันทะเลาะกันด้วยเมื่อกี้
ใช่ เหมือนมันตีกันอะ เหมือนมันตีกันจริงๆอะ
ตีกันทำไมวะไหนเดี๋ยวดูแป๊บ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเฮ้ย
มันทะเลาะมันทะเลาะกันน่ะโอ้ยโอ้ยแม่มดตกใจ
แมมมอสมันขวิดทุกตัวเลย
ไอ้แม่มดที่ใส่เสียเนี่ยเอาเอาไปชุบเอาไปชุบลินจังเดี๋ยวเอาไปชุบให้
<laughs>
แม่บวกบวกพร้อมบวกพร้อมบวกอ่ะพร้อมบวกพร้อมบวกพร้อมบวก
บวกเลยไหมเดี๋ยวรอของลิงก่อนดูดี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 ไม่ไหวแล้วหนีก่อนของเราตอนนี้กำลังยืนทำสมาธิอยู่ค่ะเงียบ เออไอ้จิ้งเหลนตัวน้อยเดินมาใกล้ๆที่มันกระโดดไปมา ไอ้บ้า <laughs> เออโอเค เลิฟๆนะลูกนะจิ้งเหลน
จุง จุง นกอะนกข้างในอะ
นกข้างในกินอะไรเนี่ย เอาลูกกระเด็นเลย เอาไปไหนแล้ว
เอาเฮ้ย โอเคลินจังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เลือกหนึ่งตัวจากทั้งหมดนะ
โอเค
ไม่รู้เหมือนกันอะอันนี้เขายังไม่ได้ลองเลยอะเพราะปกติตีผู้เล่นตีกันเองแล้วไดโนเสาร์มันจะเข้าไปช่วยด้วยการกัดกันกัดผู้เล่นตายแล้วก็กัดกันตายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เราพร้อมๆกันได้นับหนึ่งสองสามแล้วตีใครก็ว่ามาตีกิฟหรือตีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ค่ะเพราะตีผู้เล่นผู้เล่นจะตายไปด้วย
งั้นตีไดโนเสาร์ใช่ไหมล่ะหนึ่งสองสามตีไหนวะ โอเค
อุ๊ย
แล้วเราไม่ปล่อยเชือกมันเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ลินติ๊กตีของกิฟแล้วนะแต่ไม่เห็นมันสู้กันเลย
เอ๊ะ อ่ะไปสู้
หรือว่าต้องปล่อยมัน
ต้องปล่อยปะปล่อยมันไหม
เดี๋ยวสิฉันยังยังไม่ได้ปล่อยเลยลินยังไม่ได้ปล่อยลินปล่อยมันยังไงเนี่ยลินโดนตีตลอดเลยกิฟยังไม่ได้ปล่อยเลย ผมไปสู้ไม่ได้ฮะแม่ไม่ได้ปล่อยผมฮะ งั้นมันไม่ยอมให้ปล่อย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนั่นพี่จ้างดูของเรามันโดนกัดเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ
กัดมันโดนกัด
นั่นจีของกิฟโดนกัดเฉยเลย
อะไรเนี่ยเอ้า
ลินยังไม่ได้ตีตัวกิฟเลยนะยังไม่ตีอีกอีกตัวหนึ่งเลย
ตาย เอองงเหมือนกันนะ
มัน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 แรงตัวนี้มันมันมัน
กัด
มันดุร้าย
อะไรของแกฮะไอตัวตัวน้อย
<laughs> ไปเลยกิฟไปเอาอีกตัวของกิฟมา โอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> ทำไมมันจะมากัดลินอะ
เอ้า
บ้าอย่าไปนะเดี๋ยวโดนลุม <laughs> โดนลุม มันวิ่งไปตรงนั้นน่ะ มันต้องโดนลุมดิ
ไปช่วยพี่น้องแกช่วยพี่น้องแก
เขาก็จำได้เขาก็จำได้ ของกิฟมีฝาแฝดไอไอตัวเขียวใช่ไหมอย่าลุมลูกฉัน
ตาย ค่ะ เดี๋ยวลูกพวกฉันโอ้โห
อ้าว
ตายคู่
เออนั่นจิ
ตัวอื่นทำไมไม่สู้กันไฟตัวอื่นอะสู้กันสิ
ดูจิ้งเหลนดีหนีไปแล้วอ่ะ แกกลับมาก่อน
ไอตัวนั้นมันปอดแหกกันลินจังเลย ตอนนี้ต่างคนต่างเหลืออย่างละหนึ่งตัวแล้วลินจัง
ดีมาก แมมมอสมานี่เร็ว
เอ้ยยกเว้นไอตัวเขียวนะเพราะไอตัวเขียวมันไม่สู้
เดี๋ยว เออแล้วเขียวมันหนีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวสิ แล้วตรงนี้ของใครเนี่ย ตัวนึงของกิฟปะเนี่ย มันมากินซากเนื้อเนี่ย
ของลินจังเออของลินจังนี่ว่าของลินจังเหลือสองนี่ว่า
แล้วตัวนี้มันยังไม่ยอมมาสู้ตั้งแต่แรกเหรอ
เอ้า
เล็กกัดเราทำไม
ปล่อยสีแดงไหม
นี่ไงเห็นไหมผูกเชือกแล้วมันไอ้นี่แล้วมันตีกันละ โอ๊ยเล็กบ้า เอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กกัดเราแต่เล็กตาย
แต่ของลินจังรอด ลินจะได้คะแนนไปในรอบนี้
ยังมีสองตัวนะกิฟต์ตัวนี้ของเขาด้วยหนีไปไหนหนีไปไหนมานี่
ใช่ ไปไหนแล้วเนี่ย
โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดีมาก
โชว์มาโชว์ดิ
<laughs> โชว์เลย <laughs> อีกตัวหนึ่งมันไปแบบมันไปฟาร์มไงเมื่อกี้มันไปแบบกินมาเรียบร้อยละแล้วก็มาจัดการทีเล็กเลย
รวมแล้วลินจังได้หนึ่งคะแนนละต่อสี่คะแนนจ้า
กำหนึ่งต่อสี่เหรอลินเพิ่งชนะในศึกครั้งนี้ใช่ไหม
แล้ว ใช่ชนะศึกครั้งเดียวแต่แต่อีกสี่ตาที่เก็บคะนงเก็บคะแนนมานี่ลินจังแพ้จ้า
เราต้องทำไงอ่ะ
รู้ไหมว่าต้องโดนทำโทษว่าอะไร
ทำไมอ่ะ
น่ารักมากเลยอุ๊ยดูมันเกาคอด้วย
<laughs> ต้องทำไม
ที่ทำโทษก็คือ รินเดเลจะต้องบอกรักกิปุริให้หวานซึ้งซาบซ่านสุดหัวใจเลย
จริงปะเนี่ย เขายอมแพ้ตั้งแต่แรกเลยนะถ้ารู้ว่าทำอย่างเงี้ย แล้ว แล้วถ้าเขาชนะทำไงอ่ะ ก็คือกิฟต้องบอกรักเหรอ
จะเป็นคนบอกรักลินจังไงใช่แล้วมาหวานมะหวานปะ
อื ม หวานมากเลยเป็นการทำโทษที่แบบน่ารักมุ้งมิ้งมากเลย
อ่ะมาเลยเราพร้อมฟังแล้วการบอกรักจากรินเดเระ
โอเค ก็ อืม เฮ้ย จะบอกยังไงดีอะ
อะไรเนี่ย ยิงอะไรใครยิง
ตั้งแต่ที่เขาเกิดมานะ
โอ้โห
เขาไม่เคยเจอใครที่น่ารักแล้วก็ น่าอึ๊บ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อีบ้า
ยิงพอดี
ก็ อยากจะบอกว่ารักนะ
อะไรไงต่อจ๊ะ
รักนะ อยากมีอะไรด้วย อยากใช้ชีวิตร่วมกัน เขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น เอ๊ะเอ้ากำ <laughs> ลาก่อยนะเจอกันที่ทางช้างเผือกนะกิฟ
ลาก่อนเลยจัง ลาก่อนน้องทุกคน
<laughs>
ลาก่อนเด็กๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กิฟตายอ่ะ มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิรินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์